ทำยำวุ้นเส้น วุ้นเส้นนะคะ โอ้โห เส้นสวยๆ ง่ายๆ สไตล์เราเอง ยำวุ้นเส้นง่ายๆ นะคะ ยำวุ้นเส้นง่ายๆ นะคะ ยำวุ้นเส้นใส่หมูสับ ใส่หมูสับนะคะ ใส่หมูสับ ใส่หมูสับ ใส่กุ้ง ใส่ไส้กรอก วันนี้ทำวุ้นเส้นยั่วๆ นะคะ ง่ายๆ ง่ายๆ วันนี้ทำวุ้นเส้นนะคะ ทำวุ้นเส้นนะคะ อันนี้ก็ทำเครื่องยำนะคะ ทำเครื่องยำ เครื่องยำก็ง่ายๆ นะคะ เครื่องยำง่ายๆ อันนี้ก็จะเป็นหมูสับ หมูก็สับเองนะคะ ทำหมูสับ ทำหมูสับยั่วๆ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทำง่ายๆ นะคะ นะคะ จะรวนหมูนะคะ หมูสับเราก็รวนเรียบร้อยแล้ว ทำหมูสับนะคะ ก็ประมาณนี้ นี่เป็นน้ำยำนะคะ เป็นน้ำยำของสำเร็จรูป น้ำยำสำเร็จรูปนะคะ ยำวุ้นเส้น ออกเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ คั่วหมูเสร็จแล้ว คั่วหมูเสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นหมูสับ หมูสับก็ประมาณนี้นะคะ ใส่เยอะๆ เลย เป็นหมูสับ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ชอบเผ็ดใส่เผ็ด ชอบรสจัดเติมรสจัดนะคะ นี่ก็เป็นหมูสับยั่วๆ นะคะ นี่ก็เป็นหมูสับยั่วๆ นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นน้ำยำเรียบร้อย เติมมะนาวหน่อย ชอบเปรี้ยวใส่เปรี้ยวนะคะ ชอบรสจัดเติมรสจัดนะคะ ก็ประมาณนี้ วุ้นเส้นไส้กรอกฮอทดอก ประมาณนี้ น่าทานมากเลยนะคะ ง่ายๆยำวุ้นเส้นยั่วๆ เห็นไหมคะ นี่นะ ยำวุ้นเส้นต้องเผ็ดๆนะคะใส่พริกไปเยอะๆ ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อย ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เรียกว่ายำวุ้นเส้นยั่วๆ เห็นไหมคะ ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อยนะคะ แล้วก็ เห็นไหมคะเครื่องเคียงก็มี มะเขือเทศ ต้นหอม ผักชี ใส่ให้หมดเลย ใส่เยอะๆอร่อย นี่ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็น ยำวุ้นเส้นยั่วๆง่ายๆนะคะทำง่ายๆแต่น่าทานมาก นี่ก็เป็นวุ้นเส้นที่ น่าอร่อยมาก ไส้กรอกด้วยใส่ไส้กรอกด้วยใส่ไส้กรอก เป็นสีที่น่าทานมากนะคะ ทำเองชิมเองนะคะชิมกับมือนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขาดอะไรบ้างเนาะ
Lijkt die Leendert wel. Van B&B.
รสจัดมากเลย เผ็ดอย่าบอกใครเลย อร่อยมากเลยค่ะ ใส่ชามเลยนะคะ ยั่วมาก
Daarnaast gaat hij in het voorjaar bloeien. En deze doet dat met hele mooie witte bloemen. En die dan? Hij valt op, hè? Als het blad uitloopt, dan heeft hij een beetje een goud of gele kleur. En daarna verandert dat naar het groene toe. De bloemen in het voorjaar, die zijn wat meer roze.
เห็นไหมคะ
De struiken die worden uiteindelijk niet zo heel erg groot. Wil je het nou toch bloeien, dan doe je dat in het voorjaar. Bomen met rood. En dan is het heel erg leuk om de prunus neer te zetten.
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวกุ้งตายแล้วนะคะ มันกับกุ้งยังไม่ตาย อร่อยไหมคะ ก็
De Ilex is een groenblijvende struik. En dit keer zet ik ze neer op stal. Ja, als je beplanting in je tuin neerzet, dan kan je daar meteen een bepaalde stijl mee neerzetten. Als je ze alle drie op één rij neerzetten, dan geeft het een wat strakkere uitstraling. Kies je ervoor om verschillende hoogtes neer te zetten en ze wat dichter tegen elkaar aan te planten, dan geeft dat een wat lossere uitstraling. En dat is precies wat ik doe.
De lokale bloemist in Dordrecht is begonnen aan een kleurrijk boeket. Het boeket bestaat onder meer uit de Gloriosa en de Kurkuma. Veel mensen weten niet van het bestaan van de snijbloem af, maar het bekendere kruidkurkuma komt van dezelfde plant. Sinds een aantal jaar
อร่อยมากเลยค่ะ
snijbloem aan populariteit.
ยำวุ้นเส้นยั่วๆ อร่อยมาก